ซาแซงแฟนคลับเบลล่าหนึ่งเอาจริงๆส่วนตัวมุกก็ได้ดูคลิปนี้อยู่นะคะ แต่ว่าตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยใช่เบลล่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยทำไมแบบว่าเออนึกว่าไม่ใช่อะไรอย่างงี้ คือเพราะว่าด้วยความที่เขาอาจจะอยากใช้ชีวิตปกติธรรมดาเขาก็เลยเหมือนแบบเออแต่งตัวเป็นแบบคนปกติธรรมดาเลยแฟนคลับที่เป็นซาแซงแฟนคลับก็เจอแล้วก็แบบเนี่ยเบลล่าก็ถามว่าเฮ้ยเนี่ยแบบ you รู้ได้ไง แบบทุกคนรู้ได้ไงอะไรอย่างเงี้ยพี่พลอยบอกเหรอหรือว่ายังไงทำไมถึงรู้แฟนคลับก็บอกว่าเออนั่งสมาธิเอาอะไรอย่างเงี้ยเบลล่าก็เหมือนแบบว่าพยายามที่จะแบบคืออยากรู้แหละว่าเออรู้ได้ยังไงภาพหลายคนนะคะก็ออกมาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยเบลล่าแบบต้องการพื้นที่ส่วนตัวหรือเปล่า คือแบบไม่ได้อยากให้รู้ว่าแบบเป็นเบลล่าเพราะก็แต่งตัวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเข้าไปลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวแบบนี้มันเหมาะสมหรอเอาจริงประสบการณ์ซาแซงแฟนคลับนี่ก็คือมากอยู่นะคะสุดที่พอได้ยินข่าวมานะคะ ก็คือมีแฟนคลับกลุ่มเนี่ยคือชอบมิสแกรนด์มากเสร็จปุ๊บเห็นรถตู้มิสแกรนด์ก็คือเข้าไปหลบในรถตู้ก่อนอะไรอย่างนี้ คืออันนี้คือที่เขาเล่ากันมาใน TikTok นะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าคนล่ะคะเคยเจอประสบการณ์ซาแซงแฟนคลับแบบไหนบ้างคอมเมนต์บอกทีนะคะ